ครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันโมโหมันกระโดดลองดูว่าก่อแข็งหรือไม่แข็งนี่นะ <laughs> นี่ครับวันนี้ก็ พาคันก่อบล็อกครับ ฝน ฝนครับ ถ้าภาษาโคราชก็ฝนละลืม บักแม่ก็เพลงละลืม ภาษาไทยก็ฝนรินนะครับ แข็งโป๊กเลยอ่ะแค่นี้เองอ่ะ ใช่ แค่ก่อแค่นี้เองอ่ะแข็งโป๊กเลยอ่ะ อืม แต่ตอนเย็นเราก็ริน
ละลืม ตอนเย็นเราก็ละลืม
<laughs> ใช่ไหม โอ้
ไปโรงการมา อยู่ต่อลิน
<laughs> ยาวตัดสั้นต่อป่ะ โอ้
เดี๋ยวปลักไปตู้รอรอ
ก็เริ่มก่อบล็อกแล้วครับวันนี้ก็อาจจะได้ ล้อมหรือเปล่า ก็พักเที่ยงก็ไม่ได้พักเที่ยงหรอกครับพักบ่าย ก็ผสมปูน ผสมปูนเยอะครับก็ต้องใช้ปูนให้หมด
กินซื้อนะมัน
แล้วซื้ออะไรอ่ะ
น็อต
น็อตยิงแปรนะ ซื้อมาถุงเล็กหนึ่ง
มีสองร้อยตัว
นั่นแหละ ถือขวดไปด้วยถือไปถือไปถือขวดไปด้วย
ถอนนะ ผมจะซื้อกระติกน้ำ
นั่นแหละเดี๋ยวจะถือไปเองขวด
ถอนนะ
ไม่ถอนหรอก ฝารวม เราพักกินข้าวเที่ยงก่อนครับ
อร่อยดี
เมื่อวานก็ได้ทรายมารถหนึ่ง นี่ก็ข้างหน้าก็เหลือยิงแปรครับ เราก็เลยทำการก่อบล็อกไปก่อน แปรเราค่อยยิงทีหลังก็ได้ แต่ยิงมันก็ช่วยยึดนะ ช่วยยึดให้มันแข็ง รถก็จอดไว้นี่นะครับ เจ้ามิกกี้เมาส์ นี่ คันนี้ก็ ขึ้นไว้เสร็จเรียบร้อยเตรียมที่จะไปส่ง บึงกาฬครับคันนี้
ชายแหละเป็นคนขับ
ไม่ไปครับ
เป็น
ไม่ไป จะสมลาย นี่
ได้อะไร
ไหน ไหนเมื่อเช้าเห็นเมนูเด็ดอ่ะทอดอะไรอ่ะ ฮะ
แล้วเราไปไหน
ไม่รู้ไปไหน
จัดแจงมาแล้วไข่
ไข่ ไหนเมนูเมื่อเช้าเห็นทอดไข่เอ้ยทอดเนื้อเนี่ยเนื้ออะไรอ่ะ
ข้าวกันเนี่ย
ฮะ เนื้ออะไรอ่ะเมื่อเช้าเห็นทอดอยู่
ไก่
ทอดไก่ป่ะ
ครับ
ตักข้าว
ดาวเป็นยศโนมัน
อะไรใคร
ไข่
ใครอยู่ไหน ใคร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 
<laughs>
เอาไข่แต่ชายมา
โอ้รถส้มลายกลายเป็นตู้กับข้าวแล้ว
ของแค่นี้
<laughs> ของแท้ได้นี่
เซฟไว้ก่อน
ถ้าทำไม่ไว้นะนี่
เออ
โดนอีกาเล่นกระจุยหมดเลยนี่
เจอเออ
รู้จักไหมแกเอ๊ะ
รู้จักรู้จัก นี่โทรศัพท์นี่ใช้ได้ หลายอย่างเลยนะเป็นกระจกก็ได้ <laughs> เป็น ใช้โทรก็ได้ใช้เป็นกระจกก็ได้ เออ แล้วตกลงกินข้าวเที่ยงเสร็จก็ผสมปูน ก่อเลยต่อเลยใช่ไหม ฮะ
ก่อเลย
ก่อปะ
รออะไร
อืม
ก่อเสร็จก็เอาอะไรไปกรบเลยนะแต่ฝนตกแรง
ไม่ดอกไม่ตกหรอก แต่ไม่แน่เนาะ
โอ้อันตรายนะ
นั่นแหละ
ฟ้าแบบเนี้ย
เออแล้วเราไม่มีหลังคาด้วย จะเอาแบบไหนดี
ก่อแล้ว
ฮะ
ก่อแล้วมีอะไรทำ นี่ตื่นเถื่อ
นู่นเข้าไปดูกาโต้ ดูอะไร
โปรด
ดูกาโต้
ยังไม่ได้สักที
เมนูวันนี้
เด็ดเด็ด
เด็ดเด็ด นี่
อย่าอย่าสั่นดิ
อันนี้กะเพราอะไรอ่ะกะเพราหมู
พอหมูชิ้น หมูสับ
กะเพราหมูสับอันนี้ก็ไก่ทอด นี่อู้
เข้าไปก่อน
วันนี้มีแต่ของอร่อย
ใช่
หืม
เข้าไว้ก่อน
ครอบทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกระตุยกระซี
เย็นอารมณ์ลมเย็นครับเย็นสองวันสามวันแล้ว
เวีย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 เคียวแรง อนุเลยไตรนังรูดเนาะ
ใช่ เขาเรียกว่าเหมือนหน้าหนาวอ่ะ
อืม
ภาษาเขมรก็ขยาวสันเรง ปลากระโดดเขาเรียกว่าปลาบืน
ป่าโดด
อืม
ไข่เนี่ยสุดยอดแหละ
ไข่เมนูไข่
แต่ซี่แบบมันเบื่อเลยนะ
ได้ไข่มาแล้วเดินมาแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ